ทำไมพวกเธอถึงมาโรงเรียนสาย กลิ่นหึงเลย ไปกินเหล้ามาใช่ไหม
ไม่ได้กินนะครับครู ผมดื่มครับ
ผมไม่ได้กินครับ ผมดม
ผมไม่ได้กินครับ ผมอาบ
You three look like you're doing great too. Looks like three good fun
Per benino si offre a Barda guida per la città. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me.
Я другом твоим хочу стать, дай побольше о тебе узнать. Будем вместе.
Hey, Mario!
Hello, Mario.
Hey, Spin.
คนแถวนี้เป็นอะไรกันไปหมดเนี่ย Jesus Christ!
ซุปเปอร์ฮีโร่มาแล้ว ได้ยินว่าที่นี่มีเหล่าร้าย ฉันมาช่วยแล้ว
ช่วยออกไปจาก
ส่งเป๋าตังค์มึงมาถ้าไม่อยากเจ็บตัว
ฉันให้เป๋าตังค์กับนายก็ได้นะ แต่ฉันคิดว่าสิ่งที่นายต้องการจริงๆ ก็คือความรัก
ที่พูดมาก็จริง ขอกอดหน่อย
เอ้ย ความรัก ความรัก เอ้ย นี่ นี่ ความรัก เอ้ย นี่ นี่ ความรัก รองเท้ามึงสวยดีนี่
คนฮะ ลองแนะนำตัวดิ ใช้เสียงไมค์ในเกมดิ เพื่อจะลองดูมันกระตุกปะ ใจเย็น คน
โย่ ไม่ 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 ยังไม่ถึง Q&A ไอ้โง่ อันนี้ด้วย
How did you do in PE today? Yay!
อ่ะ no ที่ว่า
เฮ้ยก็ตายเขาบอกว่าดีทำไมอ่ะ
การเอกปัดนั้นมันสั่งง่ายได้เหลือเกิน
แล้วมันให้จะแบบครับปูบา
จะเย็นไปของ
อื้อหือเสียงกูเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ไอสัตว์ เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอ้คนภาคนี่ กูจะฟาดกล้องทำไมเนี่ยก็กล้องแตกเลยไอ้เหี้ย ตกปลาได้แล้วนี่ไงปลา เอ๊ะทำไมปลามันหนาบึกจังเลยวะแต่ก็ช่างแม่งเถอะอย่างน้อยก็ได้ปลาแล้วฉันจะเอาไปกิน ว่าแต่ทำไมปลามันหน้าบึกจังเลยวะ ก็แง่แล้วมันจะกำลังจะตายแล้ว ใครจะเอาเอฟเฟกต์นี้ไปใช้ได้ใครจะเอาเอฟเฟกต์นี้ไปใช้ก็ใช้ได้เลยนะฉันให้ฟรีไม่มีลิขสิทธิ์ อันนี้ด้วย ดังชิบเป่งเลย
ทุกคนฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้
อันนี้ไม่ต้อง
โอเตอร์ฮะ
ไม่
40ครับ
เท่าไหร่นะคะ
40 บาทครับ
โอ้ยไม่ได้ยินเลย
เมื่อคุณบอกกับเพื่อนว่าคุณไม่กลัวผี แล้วเพื่อนมันให้เล่นเกมผีโชว์
ที่ย้อนมาเยอะ
ตัว อย่าตามกู โอ้ยหมดแล้ว เมื่อคุณบอกกับเพื่อนว่า
โดนแกล้งมา
Fuck you.
โอ้ท้องท้อง
และเกมแรกในวันนี้ก็คือเกมจำลองการนอน ราคา 23 บาทสำหรับการนอนในเกมครับท่านผู้ชม เยี่ยมฮะ ตรงปกทุกประการแต่กูมีเตียงโง่อยู่ตรงนี้ กูซื้อเกมนี้มาเพื่อ
รู้เขียนไว้ ใครไม่รู้ ลองสมมติว่าถ้าแบ็คมันเป็นปีศาจดิ ปีศาจเป็นทุกอย่างให้กลายเป็นผี
แนะนำแล้วก็ไม่ต้องมาเจอกูอีกลาก่อนและ
ห้ามจับระวังสัตว์กัด Don't touch animal.
ไปกันแล้วแทน
ผมว่าสภาพแบบนี้ไม่ห้ามจับ
เปลี่ยนแบ็ค
พวกมันมีเรื่องบ้าบอเกิดขึ้นด้วยเหรอ ยังไงวะไหนเล่ามาสิ
คือกูตื่นขึ้นมากูเพิ่งรู้ตัวเองว่ากูมีพลังพิเศษว่ะ นี่มึงดูนี่นะ
เชี่ยแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะ เออใช่ป่ะใช่ป่ะ ไอ้มึงทำอะไรอ่ะ
กูจะไม่โกหกมึงนะ กูรู้สึกแปลกๆว่ะ
ใช่กูโดน